ข้าวปายก็ขอ ข้าวแบ่งไว้ตะขายก็ได้ให้กัน ย้อนความขอแต่นอไหล จังมาขอดอกดีเอาให้ ขอข้าวปายแน่ป้า ขอข้าวปายแน่ป้านาง ฉันก็เลยจัดให้ ให้ลาวนี่ดอกใจกิน เอ้ย อีเวนเอ้ย เอานี่ย่าเอา ขนมเส้นเอ็นผวาชุดใหญ่ๆ ชุดหนึ่งจัดไปโลดย่า กินมันอิ่มได้อย่าเด้อ เอาลาบหมูย่าจ้า ผัดหมี่หลานเฮ็ดบังบายๆ เนี่ย กินลงไปโลด อิ่มบ่ย่า กินส่ำนั้นละย่าจ้า ขายของบ่ดีย่า เบิดมื้อเบิดเว็นก็ขายบ่ดี
ขอเทียนสักสองเล่ม
เทียนบ่มีย่าจ้า เทียนก็สิขอกูอีก มีบ่มีก็ต้องหาให้ได้เด้อนั่นน่ะ มีบ่มีก็ต้องให้กัน อุไรวันตาดทอง เทียนเป็นกล่องเลยเนาะ เทียนวาสนาดี ไฟฟ้าก็บ่มี ก็ต้องไต้เทียนเอา จะระมัดระวังเด้อล่ะ จูดก็จูดเผาเฮือนเจ้าของโลดเด้อย่าเด้อ แนมหน้าแนมตา ไปเนี่ยอย่ามากัดแข้วใส่ข่อย